Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บูธ Toyota นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าข้างๆนี้เป็นทีเด็ดของ Toyota นั่นก็คือ Toyota Supra นะคะ ก็จะเป็นตัวแรงของ Toyota นะคะ แล้วก็เป็นรถสปอร์ตของ Toyota แต่ถ้าหันมาอีกข้างๆหนึ่งนะคะ ก็เป็น Yaris GR Sport นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแรงของเขาเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้หมดแค่นี้นะคะ Toyota ก็ได้นำรถมาหลากหลายรุ่นนะคะ แล้ววันนี้ทีเด็ดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามเพลงมาดูกันเลยค่ะ
ครับก็สำหรับโตโยต้านะครับในปีนี้เราก็ได้มีคอนเซปต์ในการจัดบูธต้องการส่งมอบความสุขไปให้ลูกค้าทั้งประเทศนะครับก็ภายใต้แคมเปญของตัว Happy Together มีรุ่นหลากหลายรุ่นให้ท่านได้รับชมก็มี GR Zone ซึ่ง GR Zone เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็ DNA จากทีมแข่งระดับโลกอย่าง Toyota Gazoo Racing ใช้ภายใต้คอนเซปต์ในเรื่องของจากสนามแข่งสู่ท้องถนน แล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับก็จะมีเรื่องของโซน Modellista ในส่วนของโซน Modellista นั้นมันเป็นการดีไซน์นะครับอุปกรณ์ตกแต่งจากทางญี่ปุ่นโดยตรงนะครับภายใต้คอนเซปต์ Sophisticated Tokyo Iconic Premium ซึ่งเป็นอุปกรณ์ตกแต่งที่มีระดับความหรูหราสวยงาม เน้นเรื่องของเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่อยากจะโดดเด่นไม่เหมือนใคร วันนี้เรามีการนำมาจัดแสดงเนี่ยก็มีทั้งหมด 9 รุ่น ในตัวแรกนะครับก็คือตัว Corolla Cross GR Sport นะครับเรามีการยกระดับขึ้นไปอีกหนึ่งขั้น มีการตกแต่งอุปกรณ์ภายนอกนะครับให้ดูเป็นรถสปอร์ตที่มากขึ้น ขับขี่ได้อย่างสนุกขึ้นนะครับ ส่วนตัวที่2เนี่ยคงหนีไม่พ้นไฮไลท์ตัวขายดีเราก็คือ Hilux GR Sport นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากการแข่งขันใน World Rally Championship นะครับ โดยมีการปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ภายนอกนะครับ มีการนำชุดแต่ง ถ้าท่านได้ลองเนี่ยท่านจะนึกไม่ออกเลยว่าอันนี้คือเรากำลังขับรถกระบะ เพราะ feeling เหมือนรถเก๋งจริงๆนะครับ ตัวถัดไปคงหนีไม่พ้น Fortuner ครับ รถขายดีอีกเช่นกัน เรามีการปรับแต่งทั้งภายนอกและภายในให้รถดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ภายนอกมีการปรับแต่งในส่วนของอุปกรณ์ ไม่ว่าจะสเกิร์ตรอบคันนะครับบันไดข้างก็อันนี้จะส่งผลให้ ลูกค้าที่ชอบความแตกต่างจากรถ base model ทั่วๆไป ตัวถัดมาครับ Camry นะครับ Camry Minor Change ซึ่งเราเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณเดือนตุลาคม ถ้าท่านได้ลองขับเนี่ยขับได้สบายครับ เบาะหลังของ Camry สามารถปรับเอนได้ ตรงคอนโซลกลางของเบาะหลังมีอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ปรับ adjust มีปุ่ม control ที่คอนโซลกลาง เพิ่มความสุนทรียภาพแล้วก็ มีความสบายในการใช้นะครับ ตัวถัดมาครับ Corolla Nürburgring นะครับ ต้องยอมรับก่อนว่า สนามนูเบิร์กลิงเป็นสนามการแข่งที่ค่อนข้างโหดนะครับโคโรล่าเราได้ไปแข่งในสนามนี้นะครับด้วย Endurance ประมาณ24 ชั่วโมงนะครับ non-stop นะครับการแข่งขันเนี้ย แค่เข้า pit ได้ ครบวิ่งครบก็ถือว่าดีละ แต่เราไปคว้าแชมป์มา 2 ปีติด เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการพิสูจน์ว่าโคโรล่าเราเนี่ยในเรื่องความคงทน ในเรื่องการขับขี่ ในเรื่องของความสะดวกสบาย หรือในเรื่องของ performance ต่างๆ ถือว่าตอบสนองความต้องการทุกท่านแน่ๆครับ อีกโซนหนึ่งนะครับก็จะมีตัว Modellista นะครับ ซึ่ง Modellista เนี่ยอย่างที่บอกว่ามีกลิ่นอายการแต่งรถจากสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เพราะอุปกรณ์ต่างๆ ดีไซน์มาจากทางญี่ปุ่น แล้วก็เอามาติดตั้งที่นี่ เพื่อยกระดับความหรูหรานะครับ นอกเหนือจากตัวรถที่เอามาโชว์เนี่ยยังมีในเรื่องของการนำเสนอการเช่าซื้อนะครับ ผมเรียกว่าการเช่าระยะยาวนะครับ เป็นรูปแบบการให้บริการอีกแบบหนึ่งก็คือคินโตะนะครับ ท่านไม่ต้องดาวน์ท่านไม่ต้องไปกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ หลังจากที่ท่านเช่าระยะเวลา 3 หรือ 4 ปี ท่านสามารถที่จะเป็นตัดสินใจที่จะซื้อเป็นเจ้าของรถก็ได้นะครับบูธเรานะครับ ปีนี้อย่างที่ผมบอกว่าเราพยายามอยากจะส่งเป็นตัวแทนในการส่งความสุขให้กับลูกค้าทั่วประเทศนะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่มาตัดสินใจจองรถเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบูธเราหรือที่โตโยต้าโชว์รูมทั่วประเทศนะครับ ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับลุ้นรางวัลทั้งหมดมากกว่า 10 ล้านบาทจำนวนรางวัลเนี่ยมากกว่า 1,000 รางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านมาเป็นครอบครัวโตโยต้าด้วยกันนะครับ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เราจะมีการถ่ายทอดทาง Facebook Live นะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านเข้าไปติดตามชมนะครับใน Facebook Live ของทาง Toyota Motor นะครับ สุดท้ายนี้ผม คงต้องขอ ขอบคุณนะครับสำหรับ การตอบรับที่ดี การให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ก็มันเป็นครอบครัวโตโยต้านะครับ มีความสุขกันทั่วไปนะครับ ขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็เป็นภาพรวมของบูธ Toyota นะคะ ทาง Toyota เนี่ยจัดเต็มมาให้หลากหลาย segment มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ไหนเนี่ยก็มีรถที่เหมาะกับคุณนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมกันที่บูธ Toyota นะคะ มีโปรโมชั่นหลากหลายมากมายมากเลยค่ะ แล้วบูธต่อไปจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ